เชื่อได้เลยว่าแว็บแรกที่ทุกคนเห็นนาฬิกาเรือนนี้เนี่ยหลายๆคนจะคิดว่ามันคือ Apple Watch นะครับไม่ใช่นาฬิกา Casio อะไรใดๆนะครับเพราะว่าหน้าตาเนี่ยมันมาแนว Apple Watch จริงๆนะแต่ว่าจริงๆแล้วรุ่นนี้เนี่ยมันเป็นนาฬิกา Casio ที่เคยมีมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับแต่ว่าหน้าปัดด้านในเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้ดูเหมือน Apple Watch ขนาดนั้นแต่ว่าตัวเนี้ยมันคือโมเดลล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวมาเลยนะครับแล้วก็คราวเนี้ยผมว่าหน้าตามันใกล้เคียง Apple Watch ของจริงมากๆแล้วเพราะว่าคนที่ใช้ Apple Watch หลายคนเนี่ยก็จะเคยเห็นหน้าปัดที่แบบมันเป็นในแนว chronograph แบบนี้มีให้เลือกเป็น option ในการใช้งานด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้มาดูกันว่าเรือนนี้ของจริงเป็นยังไง
คลิปนี้สนับสนุนโดย TIME ZONE กล่องหมุนนาฬิกาอัตโนมัติที่ได้ทั้งความสะดวกและความสวยงาม จำลองการเคลื่อนไหวพร้อมปรับการใช้งานได้อย่างละเอียด มาตรฐานระดับสากลและให้คำแนะนำโดยผู้เชี่ยวชาญ คิดถึงกล่องหมุนเมื่อไหร่ คิดถึง TIME ZONE สอบถามรายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้ description
อันดับแรกมาดูกันก่อนนะครับว่าสิ่งที่เราเห็นของจริงกับสิ่งที่เราเห็นจากในรูปเนี่ยมันต่างกันยังไงบ้างคือแน่นอนว่าพอเราเห็นเรือนนี้ในรูปภาพอะเราก็จะไม่ได้เห็นมิตินะครับว่าแต่ละอันมันมีความสูงความนูนความต่ำเท่าไหร่นะครับคือเวลาเรามองจากแบบนี้ตรงๆอ่ะบางทีเรายังมองไม่ออกเลยว่ามิติของนาฬิกาหน้าปัดจริงๆอ่ะมันจะเป็นยังไงแต่ว่าพอผมได้จับตัวจริงของเรือนนี้นะต้องบอกได้เลยว่ามันผิดคาดไปหลายอย่างเหมือนกันนะครับทีแรกอ่ะผมคิดว่ามันจะเป็นหน้าปัดที่มีความแบบแบนๆหน่อยแล้วก็ไม่ได้ดูแบบมี layer อะไรขนาดนั้นแต่ว่าสังเกตดูดีๆนะคือตัวนาฬิกาเรือนนี้มันจะมี layer ด้านบนที่มันเป็นขอบสีดำไอ้ตรงเนี้ยมันเหมือนกับเป็นกรอบที่มันอยู่ชิดกระจกมากๆอ่ะไอ้ตรงที่มันเป็นวงๆดำๆรอบๆนี้นะครับคือแทบจะเป็น layer อยู่บนสุดเลยแล้วก็ส่วนของนาฬิกาเนี่ยมันจะจมลงไปแบบนี้นะเพื่อนๆถ้าเกิดมองจากด้านข้างจะเห็นเลยว่าเฮ้ยมันเป็นหลุมลงไปชัดเจนมากเลยแล้วก็ถ้ามองแบบเอียงๆอย่างเงี้ยจะเห็นว่าด้านในมันมีขอบที่แบบซ่อนเข้าไว้ด้านในลึกๆด้วยนะครับว่าเว้าเข้าไปเลยซึ่งก็เก๋ดีนะครับไม่ค่อยได้เห็นดีไซน์แบบนี้เท่าไหร่แล้วก็ตัวนาฬิกาเนี่ยก็จะมีความแบบเป็น layer ที่อยู่ด้านล่างตรงผิวหน้าปัดปกตินี่แหละนะครับแล้วก็มีการสกรีนสีขาวๆดำๆอะไรก็ว่ากันไปนะแต่ว่าไม่ได้มี detail อะไรเยอะมากละคือเอาจริงหน้าปัดอ่ะมันเหมือนจะมี detail องค์ประกอบเยอะแต่ว่าให้เพื่อนๆนึกภาพนะมันคือแค่มีแค่เข็มนี่แหละที่อยู่ตามมุมต่างๆแล้วก็ที่เหลือเนี่ยมันคือการปริ้นลวดลายลงไปหมดเลยนะครับดังนั้นเวลามองไกลๆหรือว่ามองมันผ่านเนี่ยเราก็อาจจะดูเนียนตาว่ามันคือหน้าปัดที่มันมีความเป็นดิจิตอลมีความแบบเป็นหน้าปัดเรียบๆระนาบเดียวกันได้นะครับก็หลอกตาได้ดีนะซึ่งถามว่าตัวจริงสวยแบบที่คาดคิดไว้ไหมเอาจริงก็ต้องบอกว่าดีกว่าที่คิดเยอะนะคือทีแรกผมเห็นรูปผมคิดว่าตัวจริงมันจะดูแบบก้องแก๊งกว่านี้นะครับแต่ว่าพอซื้อมาปั๊บเนี่ยตัวจริงมาส่งที่บ้านแกะออกมาดูก็มีความเซอร์ไพรส์มากกว่าปกตินิดนึงว่า มันดูดีดูแบบมีความน่าใช้งานดูมี layer ดูมีความน่าสนใจมากกว่าที่คิดเยอะเลยนะครับส่วนหน้าปัดด้านในจะเห็นว่ามันมีแบบวงๆทั้งหลายเต็มไปหมดเลยแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันไม่ได้เป็นหน้าปัด chronograph อะไรเลยนะมันเป็นหน้าปัดที่เอาไว้บอกเวลานะเพื่อนๆแล้วก็บอกวันที่คืออย่างด้านซ้ายเนี่ยบอกชื่อวันนะครับแล้วก็ด้านขวาเนี่ยเป็นตัวเลขวันที่ซึ่งก็เป็นเครื่องที่เราอาจจะพบเจอได้ในหลายๆรุ่นของ Casio อยู่แล้วนะครับไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากนะแล้วก็ไม่ได้อ่านง่ายด้วยต้องบอกตามตรงว่าเวลาอ่านวันที่แบบเป็นเข็มเนี่ยมันจะอ่านยากกว่าพวกวันที่ที่มันเป็นช่องวันที่สี่เหลี่ยมแน่นอนนะครับแล้วก็ด้านซ้ายตรงนี้อันนี้ก็ถือโอเคนะครับมีชื่อวันบอกให้คร่าวๆแล้วก็ด้านล่างอันนี้เป็นการบอกเวลาหลักชั่วโมงในรูปแบบ24ชั่วโมงนะครับก็ไม่ได้ใช้งานอะไรมากเท่าไหร่นะครับคร่าวๆก็ประมาณนี้ส่วนการตั้งค่าเม็ดมะยมเนี่ยก็สามารถดึงมา1ทีนะ และหลังจากนั้นเนี่ยก็หมุนลงนะครับเป็นการตั้งช่องวันที่ด้านขวาตรงนี้ก็แปลกๆนิดนึงนะครับปกติเป็นการตั้งตัวเลขแต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นการหมุนเข็มเอาแบบนี้นะครับแล้วก็หมุนขึ้นไม่มีอะไรนะหมุนขึ้นไม่ได้มีการตั้งค่าอะไรแล้วก็ดึงมาจนสุดเนี่ยเป็นการหมุนเวลาซึ่งถ้าเกิดเราอยากจะตั้งไอ้ตรงด้านซ้ายอ่ะที่มันเป็นชื่อวันอ่ะเราก็ต้องหมุนเวลาให้มันข้ามวันเองนะครับซึ่งมันอาจจะฟังดูยุ่งยากนะแต่ว่าในความเป็นจริงอ่ะเราไม่ได้ตั้งวันกันบ่อยขนาดนั้นนะเราตั้งกันทีเดียวอ่ะแล้วหลังจากนั้นเราก็ใช้ยาวๆละนะครับไม่ได้มามีปัญหาอะไรใดๆเท่าไหร่นะครับก็ถือว่าโอเคดีส่วนตัวเคสเนี่ยต้องบอกว่าดีไซน์มาใช้ได้นะคือจะบอกว่ามันเหมือน Apple Watch มันก็ไม่ขนาดนั้นนะเพราะว่ามันมีความแบบเหลี่ยมๆมีการหักมุมมายังไม่ได้ดูโค้งดูเหมือนกับ Apple Watch ซะทีเดียวผมว่ามันไปเหมือนกับพวกนาฬิกา Smart Watch จากพวกจีนอะแบรนด์อื่นๆอะที่ไม่ใช่ Apple น่ะซะมากกว่านะทรงมีความมีเหลี่ยมมีสันมากกว่า Apple Watch พอสมควรเลยนะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะบอกว่าเป็น stainless steel แบบไม่ได้บอกว่าเป็น black ดังนั้นหมายความว่าเป็น stainless steel ทั้งตัวเรือนเลยนะครับก็ถือว่าโอเคนะวัสดุใช้ได้เลยแล้วก็สเปคการกันน้ำเนี่ย5บาร์50 เมตรก็ถือว่าโอเคนะครับโดนน้ำได้คร่าวๆส่วนขนาด case size ก็ออกมาประมาณ 34 มิลนะครับถือว่าโอเคนะไม่ได้ใส่ยากมากความหนา 9.5 มิลเท่านั้นความหนาดีเลยแล้วก็ lug to lug เนี่ยวัดแบบกลางสุดเลยนะครับประมาณ 44 มิลส่วนน้ำหนักเวอร์ชันตัดสายแล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 97 กรัมเท่านั้นนะครับส่วนตัวสายเป็นสายที่หน้าตาดูเข้ากับนาฬิกาดีนะผมค่อนข้างจะชอบเลยนะครับแต่ว่าลิงก์มันดูใหญ่ไปนิดนึงคือจริงๆลิงก์แต่ละข้อเนี่ยถ้ามันทำให้มันเล็กกว่านี้ได้ประมาณสักเท่าตัวนะครับเป็นลิงก์ไซส์ประมาณอย่างเงี้ยผ่าครึ่งอ่ะแล้วก็เรียงมาละเอียดละเอียดเลยผมว่าจะดูสวยขึ้นนะอันนี้ผมว่าลิงก์มันดูแบบใหญ่ oversize ไปนิดนึงอ่ะแล้วก็ขนาดสายเนี่ย20 มิลนะครับหาสายมาเปลี่ยนได้ไม่ยากมากจริงๆหาพวกสายเหล็ก Milanese มาใส่นะผมว่าน่าจะสวยเลยนะครับแต่ว่าสายเดิมก็โอเคแต่ว่าเป็นเหล็กพับนะเนี่ย มองจากด้านหลังก็จะเห็นว่ามันมีการพับรูปแบบมาแบบนี้นะครับก็ถือว่าหน้าตายังดูไม่ได้ติดอะไรมากเพราะว่ามันก็เป็นแบบดีไซน์ minimal clean clean แบบนี้นะครับเป็นเหล็กพับอะไรก็ดูไม่ค่อยออกเท่าไหร่เพราะมันดูจากด้านนอกมันก็เห็นเป็นแบบเป็นระนาบใหญ่ๆแบบนี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็บานพับมาบางๆเลยซึ่ง micro adjust มีให้2รูแต่ว่าผมว่ามันน้อยไปหน่อยนะครับคือลักษณะลิงก์มันดูมีความใหญ่แล้วก็อาจจะปรับได้ไม่ละเอียดเท่าไหร่แล้วก็ตัวสายเนี่ยมีความยาวประมาณหนึ่งนะอยู่บนข้อมือผมอ่ะ 5.75 นิ้วหรือว่า 14.5 เซนเนี่ยผมยังรู้สึกว่ามันหลวมนิดนึงคือถ้าเกิดขยับ micro adjust ได้อีกสักรูนึงเนี่ยก็จะดีมากแต่ตอนนี้ผมขยับเข้าในสุดแล้วนะครับขยับเพิ่มไม่ได้แล้วดังนั้นก็ต้องบอกว่าขนาดสายมันใหญ่ไปหน่อยสำหรับคนข้อมือผมนะครับก็แนะนำว่าเป็น6นิ้วเป็นต้นไปอ่ะจะใส่แล้วแบบโอเคมากกว่านะคือจริงๆข้อมือผมมันก็ฝืนใส่ได้แต่ว่าอย่างเงี้ยพอ buckle มันเบี้ยวอ่ะคือผมตัดสายออกทุกข้อเลยมันก็เลยแบบมีความเอียงมาฝั่งนี้ดังนั้นเวลาใส่ไม่ได้สบายเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเกิดดูขนาด case size บนข้อมือผมเป็น reference นะผมว่าก็รอดสบายๆนะอย่างเงี้ยคืออารมณ์เหมือนใส่ Apple Watch จริงๆอ่ะนะครับแล้วก็เรื่องไซส์อ่ะมันจะอารมณ์เหมือนกับพวก Apple Watch 38 มิล40 มิลในรุ่นใหม่ๆอะไรแบบนี้นะครับก็ไม่ได้ใหญ่ oversize เกินไปแล้วก็ถ้าเกิดเอาเรื่องหน้าตาเนี่ยคือหลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดว่าเป็น Apple Watch ได้สบายๆเลยเวลามองเร็วๆนะครับเห็นหน้าตา clean แบบนี้เห็นกระจกดำๆที่มันชิดขอบบนแบบนี้ก็ดูเนียนตาใช้ได้ซึ่งก็ถือว่าโดยภาพรวมเนี่ยเป็นนาฬิกาที่จะบอกว่ายังไงดี คือเป็นอนาล็อกอะแต่เนียนทำตัวเป็นดิจิตอลมากๆอะแต่สุดท้ายคืออนาล็อกมากๆอยู่ดีนะครับก็แปลกดีเก๋ดีแล้วก็น่าจะถูกใจใครหลายๆคนที่อยากได้ฟีเจอร์ที่มันดูเนียนๆแบบสับขาหลอกคนนิดนึงว่าเออ Apple Watch หรือเปล่าแต่จริงๆไม่ใช่อะไรแบบนี้นะครับก็ลองมาซื้อใช้ดูได้นะโดยภาพรวมถือว่าดีนะไม่ได้รู้สึกว่ามีปัญหาอะไรใดๆนะครับหน้าตาดูดีแล้วก็ดูโอเคกว่าที่คิดเยอะมากๆเลยนะครับลองจับเปลี่ยนสายนิดเปลี่ยนสายหน่อยเนี่ยผมว่าสวยเลยนะครับก็ลองไปซื้อมาใช้งานดูได้ราคาผมซื้อจาก Shopee 2,000 กลางๆเท่านั้นราคาโอเคนะก็มีให้เลือกหลายสีด้วยนะครับมันจะมีเวอร์ชั่นที่แบบเป็นหน้าปัดดำล้วนด้วยนะครับหน้าปัดแบบ3วงอ่ะแล้วก็ไม่ได้มีแบบเป็น two-tone เป็นทักซิโดอะไรแบบนี้นะครับเดี๋ยวอนาคตอาจจะได้ลองซื้อมาให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ